ชิงความเป็นที่สองนะครับของอาณาจักรไทยลีก ซึ่งตอนนี้ ยัง แบบแข่งขันกันค่อนข้าง ร้อนแรงนะครับ แล้วก็เป็นกระแสมากๆเลย และที่สองกับที่สาม นะครับ ก็จะแข่งกัน และ มันจะมีตำแหน่งเดียวคือที่สองเดียวนะครับ และที่สองกับที่สามได้สิทธิอะไรในการแข่ง ก้าวสู่ต่อไปนะครับ หรือแข่งลีกต่อไป ก็ต้องไปฟังโค้ชเตี้ยกันนะครับ ในการอัปเดตว่าที่สองกับที่สามต่างกันไหม แล้วถ้าเกิดชิงกัน ใครจะเป็นผู้ได้เปรียบ และใครเป็นผู้ที่จะชิงที่สองอย่างแน่นอน ให้น้ำหนักด้านไหนมากที่สุด ขอโค้ชเตี้ยนะครับ เสริมข้อมูลทางนี้หน่อย
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาคุยเกี่ยวกับอ่าที่เขาเรียกว่าแย่งพื้นที่
อืม
ฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League
ครับ
อ่านะครับ เพราะว่าเหมือนกับตอนนี้นะครับ ฟุตบอลไทยลีกผมจะบอกว่าหนึ่งฟุตบอลไทยนะครับ ได้สิทธิ์ ได้โควต้าการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟซี
อืม
Champions League
อืม
สองบวกสอง
อืม
สองทีมก็คือทีมที่จะได้ไปรอบแบ่งกลุ่มก็คือหนึ่งอันดับอ่าทีมแรกก็คือแชมป์ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก
อืม อืม
สองคือแชมป์ เอฟ เอ ครับ
ครับ
อันดับสองกับอันดับสามจะได้ไปฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League รอบเพย์ออฟ
ครับ
ไปรอบรอบเพย์ออฟนะครับ
ครับ
แต่ อันดับสองเนี่ยอาจจะเจอทีมที่ง่ายกว่าอันดับสาม
อืม
ตอนเนี้ยเรามาดูว่าอันดับสองอันดับสามจะมีความสำคัญยังไงที่ผมบอกว่าคือ เป็นพื้นที่รอบแบ่งกลุ่ม
อืม
รอบแบ่งกลุ่มอ่าเออไม่ใช่ครับโทษทีครับเป็นรอบเพย์ออฟรอบแบ่งกลุ่มของฟุตบอล
อืม
เอ เอฟ ซี Champions League
อืม
ตอนนี้นะครับผมจะมา real time ว่าตอนนี้ครับการท่าเรือมีอยู่สี่สิบเอ็ดแต้มอันดับสอง
อืม
บุรีรัมย์สามสิบแปดแล้วก็สมุทรปราการอันดับสี่ สามสิบสี่แต้ม
อืม
เชียงรายสามสิบสี่แต้มแต่เชียงรายแข่งยี่สิบนัด
อืม
ถ้าเชียงรายชนะก็สามารถก้าวไปอยู่ในอันดับที่ สี่ได้
สี่ได้
ตอนนี้ครับบุรีรัมย์สมุทรปราการเชียงรายเมืองทอง
ครับ
พวกนี้จะเป็นทีมที่จะคู่ขี้สูสีมากในการแย่งพื้นที่ฟุตบอล
อืม
เอ เอฟ ซี Champions League
อืม
แต่เราแต่ที่ผมจะมาวัดดูคือสโมสรการท่าเรือตัวเนี้ย
อืม
การท่าเรือก็คือเป็นหนึ่งทีมแรกที่ได้สิทธิ์ไปเมื่อปีที่แล้ว
อืม
อ่าอ่าก็คือแข่งแข่งในปีนี้ แต่ในปีสองพันยี่สิบ
ครับ
เออสองพันยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ปีหน้าเนี่ย เขาจะใช้ real time ในการจบ การแข่งขันไทยลีก
อืม
ครึ่งหลัง
ครับ
ครึ่งหลัง คือท่าเรือกับ บี จี ได้สิทธิ์ไปแล้ว
ครับ
ของอ่า ซีซั่นสองพันยี่สิบเอ็ด
ครับ
ถ้าสองพันยี่สิบสองจะต้องมีตอนนี้บีจีปทุมไปรอแล้ว
ครับ
เพราะว่าท่าเรือเนี่ยเขาก็ต้องเอาไอ้ตรงนี้ให้ได้เพราะตัวเนี้ยท่าเรือเหลือแต่ เหลือแต่ถ้วยของไทยลีกแต่ไม่น่าจะทัน
ครับ
ส่วนสโมสรที่สองก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่
อืม
ของท่านในวินที่ว่าถ้าตอนนี้บุรีรัมย์ยังอยู่เส้นทาง
อืม
ของฟุตบอล เอฟ เอ ครับ
อืม
ถ้าบุรีรัมย์ได้แชมป์ เอฟ เอ ครับบุรีรัมย์ก็จะก้าวสู่ ไปแข่งฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม
อืม
ไม่ต้องเพย์ออฟ
อืม
แล้วก็ต้องตอนเนี้ยเรามาดูที่สมุทรปราการเชียงรายเมืองทองเนี่ยก็ต้องแย่งกัน
อืม ครับ
ในกรณีถ้าบุรีรัมย์ได้ฟุตบอลเอฟอ่าได้แชมป์ เอฟ เอ ครับก็จะได้ไปเลย
ครับ
แล้วก็จะ
ตอนนี้แข่งอยู่สองถ้วย
อ่าใช่
ไทยลีกกับ เอฟ เอ ครับ
เอฟ เอ ครับของของของบุรีรัมย์
โอเค ครับ
แล้วตอนนี้พวกที่จะสอดแทรกคือสมุทรปราการและเชียงราย
อืม
แต่ด้วยขุมตอนนี้แต่ตอนนี้นะครับฟอร์มของการท่าเรือแกว่ง
อืม
แกว่งพอสมควร
อืม
แล้วตอนนี้บุรีรัมย์กำลังจะมา
ครับ
กำลังมาดีตอนนี้แข่งยี่สิบเอ็ดนั้น ตอนนี้ห่างกันแค่สามแต้ม
ครับ
สี่สิบเอ็ดกับสามสิบแปด
ครับ อืม
ตอนนี้ท่าเรือก็แกว่งเหมือนกันเราก็ต้องมาลองดูว่า อ่าครั้งต่อไปหรือว่าเรียลไทม์ต่อไปเนี่ย จะเป็นยังไงเพราะว่าไทยลีกตอนนี้ครับไทยลีกจะจบประมาณเดือนมีนา
อืม อืม
ตอนนี้ทุกทีมเหลืออีกประมาณเก้าแมตช์
อืม
ในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกในซีซั่นสองพันยี่สิบกับสองพันยี่สิบเอ็ด
อืม อืม
ครับผม
อืม
เนี่ยถือว่าเป็น อ่าเขาเรียกว่ามันมากพอดีอ่าเพราะการท่าเรือของคุณมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำ
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเจ้าบุญทุ่มเหมือนกันกับ
ครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
อืม
เจ้าพ่อแดนอีสานคือท่านเนวินชิดชอบ
เนวินชิดชอบ
ประธานสโมสร
ครับ
อันนี้ผมว่าสู้กันมากมันพอสมควร
มันพอสมควรเนาะ
ใช่ครับ
ครับ และ อ่า สรุปว่า ใครจะเป็นม้ามืดอันดับสอง
ผมว่าผมม้ามืดเนี่ยครับมันน่าจะเบียดกัน ตอนนี้มันน่าจะเบียดกันที่ผมว่าบุรีรัมย์น่าจะขึ้น น่าจะขึ้นอันดับที่สอง
ครับ ครับ
แต่บุรีรัมย์ผมว่าตอนนี้บุรีรัมย์เขามองไปที่ฟุตบอล เอฟ เอ คัพมากกว่า
อ๋อ
ถ้าเขาได้แชมป์เขาได้ไปฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มไม่ต้องเตะเพย์ออฟ
อ๋อ
ครับเขาเป็นแบบนี้
ครับ
ทางบุรีรัมย์
ครับ คือบุรีรัมย์ตอนนี้ไม่มีรายได้มีรายเสีย
ใช่ครับ
คือได้ทั้งสองทาง
ใช่ครับ
ได้ทั้ง
แต่
คือ คือสละอันอันนึงไปได้อะเอาของตัวเองดีกว่า
อันหนึ่งก็ได้ แต่ฟุตบอลเอฟครับอย่าลืมว่าเป็นแมตช์เป็นฟุตบอลที่แมตช์เดียวจบ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็เหลือทีมไม่แข็งละเพราะว่าหลายๆทีมไอ้พวกแข็งๆก็ตกรอบไปละ
อืม ครับ
ตอนนี้บุรีรัมย์น่าจะเป็นตอนนี้สื่อสื่อไทยให้บุรีรัมย์เป็นเต็งหนึ่ง
ครับ
ครับผม
อืม ก็อันดับสองก็น่าจะเป็นบุรีรัมย์เนาะ
ครับผม
ความแข็งแล้วก็ฟอร์มการเล่นที่ปราดเปรียวแล้วก็คงที่
ใช่ครับ
คงเส้นคงวา
ครับผม
นะครับ ก็ท่าเรือก็อย่างที่โค้ชเตี้ยสรุปก็ฟอร์มแกว่งหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ ก็เหมือนกับคล้ายๆกับพรีเมียร์ลีกนั่นแหละนะครับหลายๆทีม
ใช่ครับ
อ่า มีอะไรเสริมไหม
อ่าครับการที่ตอนนี้ครับการผมจะเสริมให้อีกนิดหนึ่งคือเป็นเกร็ดความรู้ของฟุตบอลไทยของเรานะ
ครับ
ฟุตบอลไทยของเราเนี่ย ตอนนี้คือเป็น เป็นอ่าเขาเรียกว่าของบ้านเรากำลังพัฒนาแต่ของเราเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน
อืม อันดับหนึ่งแล้วเหรอ
เป็นลีกอันดับหนึ่งของอาเซียนแล้วก็ที่เราได้โควต้าสองสองบวกสองเนี่ย เรามี
คือเข้าไปสองทีม ได้แค่สอง
อ่าใช่ ปกติเราจะเข้าไปแค่ทีมหนึ่งทีมแล้วก็บวกบวกสองก็คือสองทีมรอบเพย์ออฟ
ครับ
เราสลับกับทวีปประเทศออสเตรเลียตอนนี้คะแนนลีกของเราเนี่ยสูงกว่าออสเตรเลีย
ครับ ครับ
ปกติเมื่อก่อนออสเตรเลียออสเตรเลียเนี่ยจะได้สองบวกสอง
ครับ
กับเราหนึ่งบวกสอง
ครับ
แต่ตอนนี้ของไทยสองบวกสอง
ครับ
ออสเตรเลียหนึ่งบวกสอง
ครับ
สลับกันเพราะว่าในแต่ละปีของทาง เอ เอฟ ซี เนี่ยเขาจะมีการเรียงลำดับค่าลีก
อืม ครับ
เดี๋ยวผมจะอ่า
ถ้าคลิปนี้ถึงสิบวิว จะทำคลิปแยก
ใช่ครับ
ครับ แค่สิบวิวเท่านั้นพอ
ครับผมเพราะว่ามันมันเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเพราะว่าบางคนอาจจะอ่าไม่อ่าไม่ได้เขาเรียกว่า
<laughs> ไม่ได้อยู่ในวงการนี้
ไม่ยุไม่ได้อยู่ในวงการนี้เพราะว่าฟุตบอล
อ่า
เอ เอฟ ซี Champions League ของเราเนี่ย ในทวีปเอเชียเนี่ยจะต่างกับยุโรปค่อนข้างพอสมควรเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันใน
ครับ
อี พี ต่อไป
ครับ
ว่ามันเป็นจะจะเป็นยังไง
ครับ ได้ และ มีคำถามไหม
คำถามสุดท้ายนะครับอ่า คำถามที่ผมว่าสองบวกสองเนี่ยโควต้าอีกหนึ่งทีมที่จะได้ไปฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League รอบแบ่งกลุ่ม
อืม
หนึ่งแชมป์ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก
อืม
และก็อีกหนึ่งทีมคือแชมป์อะไรครับ
ครับ
ครับผม
ก็มีเสื้อนะครับ แจก นะ ก็ตอบคำถามกันมาได้ จะไปจับฉลากกันตอน ปลายเดือนกันอีกทีก็จะปลายเดือนแล้วนะครับ
ครับ
ก็ตื่นเต้น แล้วก็ สำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สุดท้ายกดกระดิ่งนะครับ เราจะมีการอัพคลิปตลอดเลยทุกทั้งสัปดาห์เลยนะครับ ไม่ไม่รู้ว่าจะไปกระจุกอยู่วันไหนก็แล้วแต่ว่าข่าวฟุตบอลมันเป็นยังไงนะครับ สองช่องทางติดตามเรานะครับ Facebook ใน ในชื่อเพจว่า The Seed เอฟ ซี นะครับ และใน YouTube คือ The Master Seed เอฟ ซี นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวนะครับที่จะลาจากกันนะครับ ก่อน สวัสดี